ค่ะ <chuckles>
นินทาไงเมื่อกี้เนี่ย
อืม
ขาใหญ่มาบีบแต่นึกว่า
อ๋อ
นึกว่าบีบแต่ไล่
<chuckles> อ๋อ ครูพรนะคะ ครูพรก็มา อ๋อสวย
อืม
ๆ กันทั้งนั้นเลยนะคะ
บอกแล้วว่าน่าจะคุ้นๆอยู่ว่ารถอิสระนะครับเอ
มี
ฟ ซี อืม
ส่งกำลังใจมาให้ลุงป้าค่ะ
คนเมืองมาทำอะไร
อืม
คนเมืองกรุงมาทำอะไร
อืม สวัสดีครับ
มาค่ะ
กินข้าว
ๆ มากินข้าวค่ะ กับข้าวมาแล้วนะคะครู
อืม
กินแล้วเมื่อ
พร
เหรอ
กี้ก็อิ่มแล้วไงจะไม่อิ่มอีกเหรอ
เราอิ่มแล้วเนาะ อิ่มค่ะ อิ่ม <chuckles>
แม่ซื้อมาเลยเหรอคะ
อิ่มแล้วค่ะ
บอกบอกบีบแต่ เราแล้วลังไหมล่ะ ลังอะ ในรถ เราเอาไปใส่ใน
นี่นะคะ ทีมงานนะคะ มาทุกครั้งเลยเนาะ
สวัสดีค่ะ
กล้องก็มัวมัว <chuckles> ขอบคุณนะคะ
พี่กองโฟมอยู่หน้าเอาลงมาตะหลัง สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ หน้ารถบอกไลน์ไปก็ไม่อ่าน
นี่
เออ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มาทุกคนแล้วนะคะกัปตัน
โอ้โฮ นี่นะมาทั้งหมดเท่าไรเนี่ย
ครบแล้วใช่ไหม
โอ้โฮ สี่พันกว่าคนเลยเหรอ?
คงจะครบ เพราะว่าลุงพันธุ์ก็มาแล้ว
ลุงพันธุ์
มาแล้วไปแล้ว
ก็
อืมไปแล้ว
พูดถึงเราก็พูดถึงอบอุ่นเหมือนกันเนาะก็ก็เยอะอยู่นะ
<chuckles> ค่ะ คนก็เยอะ ถือว่ากำลังใจเลยโอ้โฮ
เยอะอยู่เยอะอยู่กำลังใจ
ดีมากเลย
เป็นเราเราก็ดีใจอะไม่รู้สึก
ดีใจ ๆ
ดีใจขึ้นขึ้นข้างหลังเลยค่ะ
ขึ้นเลยค่ะ
ส่งงาน
<chuckles>
วันนี้ยังไม่ส่งงานเลย
ค่ะ ขึ้นเลยแล้วก็ขึ้นไป
เมื่อวานก็ไม่ได้กิน
แล้วก็นั่งอยู่ตามร่มไม้นี่แหละ
เมื่อเช้าไม่ได้ไลฟ์มั่งยังเนี่ย
<chuckles>
ยังไม่ไลฟ์เลย
เดี๋ยวอ่า
ไม่ทำเลยเมื่อวานก็ไม่ได้ไลฟ์
ให้เดียว
ค่ะ
เดี๋ยวส่งงานซะหน่อยเดี๋ยวโดนปิดกั้น
เข้าไปข้างในแล้วก็รายงานออกมาให้เราทราบนะครับว่า
จ้ะ เราก็ทำงานไปเรื่อยๆ
ข้างในมีความเคลื่อนไหวยังไงบ้าง แล้วสถานการณ์ อ่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับ
ก็รู้เลยว่านินทาอะไรบ้าง
แล้วก็ติดตามอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ เอฟ ซี
ไหนสารอยู่ตรงไหน
แต่ก่อนเราไปทางโน้นเนาะ เดี๋ยวนี้เราก็ มัน มาอยู่ที่ศาลากลาง เสือนับดูแล้วไม่รู้ว่า
ฮะ
เท่าไรแล้ว
อะไร
เจ็ด
ช่อง
เจ็ด
ช่อง
แปดเก้าสิบเอ็ดมากมากกว่าสิบมากกว่าสิบ
ค่ะสิบ
มากกว่าสิบ
สิบห้า แล้วเสือนับ
สิบห้าใช่ไหมคะเผื่อเผื่อเขาถามมาเดี๋ยวไปบอก
<chuckles>
สิบห้าช่องแล้วก็ไม่ที่ไม่มีช่องก็มีอีก
ค่ะ เดี๋ยวก็คงจะมาอีก
มันเกินแล้วยี่สิบกว่าช่องได้แล้ว
ขอบคุณจ้ะ ขอบคุณนะคะคุณลูกนะคะแม่ก็
ถ้าคนยังไม่พอนะไปเอาข้างหน้านะเยอะ
เยอะไหม
เยอะ
อ๋อ ไม่พอ เราก็ไปเอามาอีก
อืม
แม่แม่ชื่ออะไรคะ
วัด
แม่วัฒนาใช่ไหมคะ
<chuckles> โอ้โฮ <laughs> เออ รีบวิ่งแล้ว รีบวิ่งแล้ว เออ รีบวิ่งแล้ว รีบวิ่งแล้ว
แม่อะไรก็ไม่ยอมอ่านเลย
โอ
ใช่ใช่บ่นอยู่ว่าทำไมแอนไม่อ่าน้ไลน์
จริงแม่วันเนี้ย
<chuckles>
ขอบคุณนะคะแม่ที่มา
อืม โอ้โฮ ลูกคนนี้ โอ๊ย โตแล้วยังขี้แยอีก
อืม
เป็นคุณแม่ที่หนูเคารพรัก
ป๊าด <chuckles>
ใช่ไหม
เขาอายุอ่อนกับลูกสาวปี
อืม
ค่ะ
รักแม่มากรักแม่ เพราะว่าแม่สนับสนุน
ใช
แล้วแม่ก็มีทำบุญก็ผ่านช่องแอนตลอดเลย
่ ใช
ทาน่มากเนาะ
ขอบคุณแม่นะคะให้กำลังใจลุงเนาะ
จ้ะจ้ะ
อืม
จ้ะ
อ่าแม่ไม่มีอะไรนั่งเลยแม่จ๋านั่งก่อน
เดี๋ยวไว้ ไม่ไม่ไม่มีมีแต่ว่ายังยังเมื่อยอยู่
อืมนั่งมานานเนาะโอ้น้ำตาไหลเล้ย
โอ
นะนะ
ดีใจสวัสดี
นั่นแหละ
นะสวัสดีค่ะนั่งมาทั้ง
ค่ะพี่พร
เดี๋ยวเดี๋ยว
วัน
อ๋
วันนี้ไป
สองวันละ
อ
จะพาไปพักที่ที่จำปาดงด้วย
จ้ะ โอ้
เดี๋ยวค่อยคุยกัน
ก็เดี๋ยวนิตยาเขากำลังทำบายศรีอยู่ ก็อยู่ที่นั่นเมื่อวาน
มีของมาให้ที่ลานปู่เยอะเหมือนกันนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เจ็ด ให้ลานปู่นะไม่ได้ให้หนู
รู้แล้วค่ะก็ต้องหนูอยู่ที่นั่นหนูต้องขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นธุระให้ด้วยแล้ว
ใช่ใช่ต้อง
ค่ะ
ก็
ขอบคุณ
คอลลาเจนสั่งสั่งกับไอ
แอดมินแอน
เอ่อแอดมินแอนไว้ว่าเดี๋ยวจะเอากลับไปเลย
ค่ะแม่ ค่ะ
ส่งไปที่บ้านไม่มีใครอยู่
เดี๋ยวแม่ก็ไปที่บางปูอยู่แล้วนี่
ใช่
ค่ะ
คือเดี๋ยวเป็นเป็น
เพราะว่าจะได้ไป
เป็นธุระตามให้ด้วย
โอ้ยอย่าเพิ่งไปเลยแม่เดี๋ยวถึงวันเกิดลุงแล้วเนี่ย